เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย โชคดีเรายังมาเจอกัน เพราะว่าเรามีลมหายใจ ฉะนั้น จงใช้ นะลมหายใจให้เกิดประโยชน์ ใช้ลมหายใจ เป็นวิหารธรรม เป็นวิหารธรรม มีลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทาง ร่วม ชีวิต เพราะว่าถ้าลมหายใจมีเราก็มีชีวิต ลมหายใจหมดเราก็หมดชีวิต ไม่มีความหมายอะไรนะคะ ทุกรูปทุกนามนะคะ อาศัยลมหายใจในการเจริญภาวนามยปัญญา นะ จะเป็นเริ่มทำสมถะหรือวิปัสสนา ก็ต้องอาศัยลมหายใจทั้งนั้นเลย เพราะว่าถ้าไม่มีลมหายใจก็ไม่มีความหมายอะไรที่จะทำให้เราได้ดำเนินอาการอะไรอะไรต่อ <coughs> ฉะนั้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็จงเร่งจงรีบนะคะ ทำปฏิบัติธรรม เฉพาะบางรูปบางนาม แต่หลายรูปหลายนามที่ปฏิบัติกับแม่มา ได้เจริญ นะภาวนามยปัญญา จนเห็นลมหายใจ เห็นเวทนา เห็นความรู้สึก เห็นความ เปลี่ยนแปลงในร่างกายอยู่ตลอดเวลา เห็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มีเครื่องมือที่ยับยั้ง นะทุกเวทนาก็คือ วางเฉยอุเบกขากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วหลายรูปหลายนามปฏิบัติแล้วเกิดสภาวะธรรมต่างๆนะคะ ทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ร่างกายมีสภาวะธรรมนะคะ มีเวทนาอะไรต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษา บางรูปบางนามนี่ จะเห็นอะไรที่โลดโผนโจนทะยานนะคะ สิ่งเหล่านี้มันควบคู่ไปกับการเจริญ ภาวนามยปัญญา มันเป็นสภาวะธรรมหรือเป็นเวทนาชนิดหนึ่ง มีทั้งทุกเวทนาและสุขเวทนา นะ ส่วนทุกเวทนาส่วนใหญ่ก็จะเห็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานความไม่เที่ยงของขันธ์หนึ่ง นะอยู่ตลอดเวลาหรือเห็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่ทางจิตทางใจเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นแล้ว มันทำให้เข้าใจผิด มันทำให้เข้าใจผิดว่า เรานี่บรรลุธรรมแล้ว นะ เช่นเกิดโอภาสขึ้นมานะ เห็นตนเองมีความสว่างไสว เกิดภายในจิตใจร่างกาย เห็นความสว่างไสวในจิตในใจของตนเองคิดว่า เราบรรลุธรรมนะมันเป็นโอภาสเรียกว่าโอภาสสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ นะ ผู้รู้หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้วนะคะว่าจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้แหละ นะ สิ่งที่พวกเรา นะ คิดว่าบรรลุธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธองค์เรียกว่าวิปัสสนูกิเลส นะวันนี้แม่จึงจะน้อมนำคำว่าวิปัสสนูกิเลสนะคะมาแชร์ให้พวกเราได้รู้ได้เห็นได้ประสบการณ์ เวลาเราปฏิบัติเราจะได้ไม่เข้าใจผิดว่า เราเจอตรงนี้แล้วเราบรรลุธรรมนะคะ อันแรกก็คือวิปัสสนูนี่มันมีอยู่สิบอย่างนะ คือเวลาใครที่ปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ยหรือวิปัสสนา หรือแบบไหนก็แล้วแต่จะมีคำบริกรรมหรือไม่ก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าเกิดวิปัสสนาอ่อนๆขึ้นมาเนี่ยนะเริ่มเข้าสู่ในภวังคจิต เริ่มเห็น นิมิตจิตตสังขารภายในจิตใต้สำนึกผุดขึ้นมาเนี่ยนะ นะคิดว่าตนเองบรรลุธรรมนะ สิ่งเหล่านี้แหละ พอ มันเกิดทั้งหมดที่ที่ผู้รู้รวบรวมไว้นะได้ประมาณสิบอย่างนะที่เห็นเด่นๆชัดๆแต่อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ผู้รู้ได้รวบรวมไว้ประมาณสิบอย่างที่เห็นชัดเจนนะคะที่ไม่ชัดเจนก็จะไม่นำมาพูด สิ่งเหล่านี้เรียกว่าวิปัสสนูกิเลสสิบอย่างนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนา นะเริ่มวิปัสสนาอ่อนๆจะเห็นสิ่งเหล่านี้ ความหมายที่ผู้รู้ได้ให้ไว้มันเป็น ความเศร้าคือที่จริงนะเรามีความเบิกบานอิ่มเอิบสิ่งเหล่านี้นะมันเกิดขึ้นเลยนะเป็นอย่างนี้ ที่จริงมันหมายถึง อาจจะทำให้เราหลงทางนะคะจะทำให้เราหลงทาง ไม่เป็นเครื่องกั้นในการบรรลุธรรม วิปัสสนูนี่นะมันเป็นเครื่องกั้นแต่ทุกคนจะต้องเจอต้องผ่าน ผ่านแล้วจะต้องทำยังไงก็คืออุเบกขาวางเฉยนั่นเอง นะข้อแรกก็คำว่าโอภาสนะคะโอภาสคือแสงสว่างที่ปรากฏนะในร่างกายและจิตใจเนี่ยมันจะสว่างทั้งกลางวันกลางคืนบางทีเนี่ยเป็นเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์เลยนะ บางรูปบางนามก็เป็นเดือนเลยนะ แล้วมันก็จะหายไปมันไม่อยู่กับเราแน่นอน อันนี้มันยังอยู่ในเขตไตรลักษณ์นะคะเขาเรียกโอภาสทุกคนเจอแน่นอนเกิดความสว่างไสว เหมือนเรามีแสงในตัวเองหรือกลางค่ำกลางคืน พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางรูปบางนามเดินในป่านี่แทบจะไม่ต้องใช้ไฟฉายเพราะว่ามันเห็นความสว่างในร่างกายมันเป็นกำลังเจโตกำลังจิตนะคะเขาเรียกโอภาสข้อแรกเลยนะ ทุกคนจะเจอทั้งนั้นเลยนะคะเจอเล็กเจอน้อยเจอมากก็แล้วแต่กำลังฌาน นะคะการเข้าฌานเนี่ยมันจะเห็นโอภาสแสงสว่างเรียกว่าวิปัสสนูกิเลสนะคะ อันที่สองนี่เขาเรียกว่าญาณนะคะ ญาณหรือความรู้ที่ผุดขึ้นมามากมาย พลั่งพลูขึ้นมาขณะที่เราปฏิบัติโอ้ รู้เรื่องอรรถเรื่องธรรมนะคะเหมือนเราอ่านพระไตรปิฎกเลยนะคะรู้หมดเลยนะคะถ้าพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน รู้ไปหมดนะคะเขาเรียกว่าญาณหยั่งรู้นะคะสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันจะเกิดถี่มากระยะนะเริ่มต้นปฏิบัติเข้าสู่วิปัสสนาอ่อนๆ มันจะเกิด นิมิตจิตตสังขารหรือเข้าสู่ภวังคจิตกึ่ง กึ่งความเป็นและกึ่งความตายกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะจะเกิดญาณหยั่งรู้ขึ้นมามากมายเลย ความรู้ที่ละเอียดอ่อนมากนะคะแม่ก็ผ่านมานะคะสิ่งเหล่านี้สองข้อแม่ก็ผ่านมาหมดเลย แต่มันไม่เที่ยงสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิปัสสนูกิเลส นะคนที่ไม่รู้ก็คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมนะไม่ใช่นะเพราะว่ามันมันยังเกิดยังดับยังเกิดยังดับอยู่เลยมันไม่เที่ยงมันก็อยู่กับเราไม่นานโอภาสก็หายไป ญาณเหล่านี้ความรู้เหล่านี้ปฏิบัติใหม่ๆไม่รู้รู้อะไรมาจากไหนรู้มากมายมันก็หายไปแล้วนะคะดับไปแล้วนี่แหละ นะวิปัสสนูกิเลสข้อที่สองนะคะข้อที่สามนี่มันเป็นปีตินะ ปีติหรือปลื้มปีติความอิ่มอกอิ่มใจนะ คนที่ปฏิบัติเนี่ยมันจะมีความอิ่มเออนะ ผ่องใสมากมายเลยคนที่เข้าคอร์สออกมานี่ พอจบคอร์สแล้วนั่นหน้าตาผ่องใส นะเรามองไปเนี่ยใสมากเลย นะเห็นแต่ละคนเนี่ยนะ มันตื่นรู้เบิกบานอยู่เสมอแต่มันก็ชั่วคราวนะมันไม่ได้อยู่ถาวรนะ มันเป็นแบบชั่วคราวถ้าจะเป็นนิพพานกันเป็นขั้นทิกะนิพพานนี่แหละนิพพาน เล็กๆนิพพานชิมลองทุกคนก็จะเจอนะ จะเป็นโอภาสหรือญาณหยั่งรู้หรือปีตินะคะ ความอิ่มอกอิ่มใจเนี่ยทุกคนก็จะต้องเจอนะ และอย่าเข้าใจผิดว่าเราบรรลุธรรมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ดับไป มันก็ยังเกิดดับเกิดดับอยู่นะคะมันไม่เที่ยงนี่แหละมันยังไม่ถึงนิพพานแต่มันเป็นวิปัสสนูกิเลสนะคะ ข้อต่อไปนี่มันมีปัสสัทธินะคือก็คือความสงบของจิต จิตใจเราจะสงบเยือกเย็นไม่อยากจะคุยไม่อยากจะอะไรกับใครนะคะมันจะมีความสงบอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่อยาก สังคมกับใครไม่อยากเสวนากับใครนะจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยากจะอยู่กับความสงบตรงนั้นแหละ นะ นะจิตใจก็ดื่มด่ำในรสพระธรรมนะคะเสวยสุขอยู่ในนั้นในนามกาย สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยงนะมันเกิดขึ้นมันก็ตั้งอยู่ดับไปจะเกิดบ่อยมาก ความปีติสุขความสงบพวกนี้มันก็เป็นวิปัสสนูกิเลสเช่นกันมันอยู่กับเราไม่นานนะคะลูกๆทั้งหลาย จะเป็นโอภาสญาณหยั่งรู้ปลื้มปีติและก็ปัสสัทธิสิ่งเหล่านี้ก็เป็นวิปัสสนูนะคะมันไม่เที่ยงมันก็หายไปเวลาเกิดแล้ว จากนั้นมันจะเกิดคำว่าสุขนะ นะ มันจะเกิดสุข ปัสสัทธิคือความสงบ ทีนี้มันจะเกิดความสุข เกิดความสุขนะคะ ความ ความทุกข์หายไปเลยนะ มีแต่ความสุขสงบไปด้วยกันเลย สุข อารมณ์ดีดีนะคะ แต่มันก็เป็นไม่นาน นะ เมื่อออกกรรมฐานแล้ว หรือว่านานๆไปมันก็จะหายไปนะ ขณะที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยมันจะเกิดความสุขมาก ทั้งปีติ ทั้งสุข ทั้งโอภาสนะคะ ทั้งญาณอย่างรู้มันก็จะผุดขึ้นมานะคะ ทั้งปัสสัทธิก็จะผุดขึ้นมา ปีติสุขมันก็จะผุดขึ้นมาแต่ก็ดับไปนะ มันเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติเป็นสถานีนะคะ ที่ทุกคนจะเจอนะ เจอแน่นอนนะ ไม่มีใคร เอ่อ ปฏิเสธได้ เจอแน่นอนเป็นสถานีนะคะ ต่อไปเป็นอธิโมกข์ คำว่าอธิโมกข์เนี่ยมันเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ เหมือนว่า เรา เกิดความปลงแล้ววางแล้วนะวางกิเลสแล้วอะไรพวกนี้มันเขาเรียกว่าอธิโมกข์น้อมใจเชื่อน้อมใจศรัทธา มันวางได้ชั่วคราวนะ มันไม่ได้วางได้ถาวรนะ แต่ก็รู้จักปลงรู้จักวางขณะออกคอร์สก็ดีขณะปฏิบัติเนี่ย นะก็ใครจะมาว่าอะไรก็จะไม่โกรธนี่แหละ แต่มันเป็นชั่วคราว นะบางรูปบางนามมาประกาศว่าบรรลุธรรมเนี่ย เพราะว่ามันเป็นชั่วคราวมันยังไม่ถาวร พอถึงเวลาก็ยังส่งจิตออกอยู่เนี่ยยังไปประเมินคนอื่นยังนินทาว่าร้าย อันนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าวิปัสสนูกิเลสนะคะ นะหลายรูปหลายนามนะคะมา บอกแม่ว่าบรรลุธรรมแล้วที่จริงยังนะคะยัง มันยังไม่ถาวรเนี่ยแหละถ้าบรรลุธรรมต้องถาวรนะคะ จิตมันเสถียรเลยเนี่ย นะมีลูกถามว่าแม่จิตเสถียรหมายความว่ายังไงก็คือ มันไม่เกิดกิเลสอีกนั่นแหละกิเลสมันดับไปนะเขาเรียกจิตเสถียร ความโลภก็ไม่เกิดความโกรธก็ไม่เกิดความหลงก็ไม่เกิดนี่แหละมันดับไปแล้ว ปฏิฆะขัดเคืองมันก็ไม่เกิดนี่แหละเขาเรียกว่าจิตเสถียรนะคะ ทุกคนถ้าปฏิบัติถึงตรงจุดนี้ก็บรรลุธรรมนะคะแต่ถ้ามันเกิดแล้วมันหายไปยังมีความโกรธอยู่ยังมีความหงุดหงิดน้อยใจอยู่อันนี้ก็ยังไม่ยังไม่ใช่บรรลุธรรมนะคะเป็นวิปัสสนูกิเลสเป็นทางผ่านเท่านั้นเองนะคะเขาเรียกว่าอธิโมกข์ความปักใจเชื่อนะความปลงใจว่าอ๋อ ใช่แล้วอะไรพวกนี้นะ คำว่าปักคาหะข้อต่อไปนี่เป็นความเพียรที่มันพอดีพอดีนะมันก็เกิดในจิตในใจคนละเราอยากจะทำความเพียร นะเดี๋ยวเดินจงกรมเดี๋ยวนั่งสมาธิจิตใจก็มีความพออกพอใจในการที่ปฏิบัติ ตั้งใจปฏิบัตินะคะไม่สนใจนะทางโลกเลยปฏิบัติอยู่นั่นนะแต่มันก็ถึงเวลามันก็ขี้เกียจขึ้นมานี่แหละ นะเขาเรียกปักคาหะคือมันเกิดชั่วคราว เขาเรียกว่าเป็นวิปัสสนูกิเลสคือมันเป็นชั่วคราวนะคะแต่มันก็เกิดทุกคนก็เกิดนะคะอย่าไปหลงมันนะแล้วก็อย่าประกาศตนว่าบรรลุธรรมนะยัง ยังเดินไม่ถึงสุดจุดหมายปลายทางเลยนะคะเนี่ย จากนั้นอุปทานนะคะอุปทานนี่ก็คือสติแก่กล้ามากชัดเจนมาก โอ้ยสตินี่เห็นโน่นโน่นนี่นี่ชัดเจนเลยนะคะไม่มี อะไรลอดสายตาเลยนะคะหูตาจมูกลิ้นกายใจไปรับรู้รับ ทราบอะไรทั้งหลายที่เข้ามาที่ออกไปชัดเจนมากเห็นชัดคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมแต่มันก็เป็นชั่วคราวมันไม่ถาวรนี่แหละค่ะก็อย่าไปเข้าใจผิดว่าเราบรรลุธรรมนะคะ รู้สึกว่ายุงมานะคะเดี๋ยวแม่หา ยากันยุงแกว่งแกว่งกัน ยุงมาหรือลิ้นนี่แหละรู้สึกจะลิ้นไต่ตอม ข้อต่อไปก็คือคำว่าอุเบกขาการวางเฉย การวางเฉยมันก็มีประโยชน์นะ นะมันมันมีประโยชน์มากมายเลยมันอยู่ในองค์คุณการตรัสรู้ทุกข้อเลย แต่ว่าเราจะวางเฉยได้แค่ชั่ว ครั้งชั่วคราวหรือช่วงที่ปฏิบัติหรือช่วงที่กำลังอยู่ในอารมณ์ฌานอารมณ์สมาธิมันก็วางเฉยได้นะ อะไรเข้ามากระทบอะไรมันก็ไม่โกรธไม่แค้นนะนะแต่มันเป็นชั่วคราวนี่แหละเขาเรียกว่าวิปัสสนูกิเลสนะอันนี้มันก็เกิดขึ้นนะคะ เนี่ยอุเบกขามันก็เกิดขึ้นได้นะ ฉะนั้น เอ่อเราอย่าคิดว่าเราบรรลุธรรมนะคะเดี๋ยวมันจะหลงนะคะมันจะหลง จากนั้นนิกันตินะคะนิกันตินี่ก็คือความติดอกติดใจในอารมณ์ฌานในกรรมฐานในการปฏิบัติ จิตใจใฝ่ฝันแต่การปฏิบัตินะคะหลงไหลตรงนั้นนะคะปลื้มมากนะคะ ความพอใจนะคะความติดใจในการปฏิบัติในอารมณ์ฌานในอารมณ์ความสงบตรงนั้น นะเนี่ยข้อข้อที่สิบข้อสุดท้ายนี่แหละมันทำให้เรา ไม่อยากทำอย่างอื่นแล้วนะคะอยากจะอยู่แต่อารมณ์กรรมฐาน เพราะว่าถ้าไม่ปฏิบัติมันก็เกิดทุกข์อีกแต่พอปฏิบัติมันก็สุขอย่างนี้แหละมีความ พอใจในอารมณ์ฌานก็อยู่แต่ในฌานเป็นพวกพรหมอรูปพรหมไปนั่นแหละ นะพวกที่ส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ในพรหมและอรูปพรหมอารมณ์เหล่านี้นะคะ มันยังไม่ตื่นรู้เบิกบานคือมันเป็นชั่วคราวนะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายที่เกิดวิปัสสนูกิเลสทั้งสิบข้อนะคะ ก็อย่าไปหลงนะคะอย่าหลงว่ามันบรรลุธรรมนะเพราะมันเป็นชั่วคราว ถ้าลูกอยากรู้ว่าบรรลุธรรมจริงไหมเนี่ยลูกต้องอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์เลวร้ายก็ไม่โกรธ นะใครมาด่ามาว่าใครมาอะไรก็ไม่โกรธไม่หงุดหงิดนั่นแหละนะคะ ไม่ไปหาเรื่องหาราวคนนั้นจิตไม่อิจฉาริษยา ไม่ต้องการไม่อยากได้สมบัติพัสถานใคร ไม่ไปเบียดเบียนคนนั้นคนนี้นะมโนกรรมสามก็ ไม่มีละนะคะ มโนกรรมสาม วจีกรรมสี่ กายกรรมสาม ที่เป็นอกุศลนี่นะ ก็จะไม่มีออกจากร่างกายเรา มันจะมีแต่ความสำรวมกายวาจาใจ เขาเรียกว่าเป็นสัมมากัมมันโตนี่แหละ อยู่ในหนึ่งในสัมมาทิฏฐิ อยู่ในทางสายเอกสายอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ ต้องอยู่ในสายเอกแล้วมันจึงจะเป็นถาวรนะ ทุกอย่างเนี่ย ต้องมีสติสัมปชัญญะ มันสว่างมันก็แค่ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ ที่ว่า โอภาสอ่ะ มันเป็นชั่วครู่ชั่วยามก็หายไปนะคะ ญาณนะเกิดความรู้หรือญาณอย่างรู้มันก็เกิดชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ดับไปอีกนะคะ ความปัสสัทธิความสงบนะคะ ความวิเวกมันก็เกิดชั่วคราวมันก็ยังไม่ถาวรนี่นะ ทั้งหลายอะไรทั้งหลายที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่มันผุดมามันเขาเรียกว่าอยู่ในฌานสองฌานที่เกิดนิมิตจิตตสังขารมันจะเกิดสังขารอะไร พลั่งพลูขึ้นมาเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา มันเป็นแค่ทางผ่านหรืออารมณ์ฌานลูกทั้งหลาย อย่าคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมนะคะ เพราะว่ามันเป็นชั่วคราว แต่ถ้าลูกมีจิตใจ สว่างไสวชั่วเตาถาวร มีจิตใจดี จิตใจมั่นคง อยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์บุคคลอะไรก็ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด จิตเป็นเกษม จิตเกษม จิตมีแต่ ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ มีแต่ความ หิริโอตตัปปะ เกลียดชั่วกลัวบาปทั้งต่อหน้าและลับหลังตลอดเวลา มีพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตลอดเวลานี่ อันนี้จึงจะเรียกว่าบรรลุธรรมถาวรนะ และเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสเลย เป็นผู้ที่ มีแต่ความเบิกบานนะคะ ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ว่าร้ายให้ใคร ไม่อิจฉาริษยาเหล่านี้จึงจะเรียกว่าบรรลุธรรมถาวรนะคะ ลูกๆทั้งหลายพอจะรู้นะ นะ ที่ว่าวิปัสสนูกิเลสเนี่ย เดี๋ยวแม่จะลงไว้ที่เพิ่มเติมท้ายคลิปให้นะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวแม่จะ พิมพ์ลงไว้นะคะ ให้ลูกๆได้เห็นว่าวิปัสสนูกิเลสเนี่ย มัน มันต้องเป็นทางผ่านนะคะ แต่ว่ามันเกิดชั่วคราวเท่านั้นเองไม่ถาวรค่ะ ขอให้ลูกได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ พอสมควรค่ะ